สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ต้องการเข้ามาสวดมนต์กาละนิยาเมตสุดตังนะคะบทสวดนี้จะช่วยคุ้มการภัยอันตรายเทวดารักษาคุมกรองและสัตว์ตที่คิดร้ายก็จะกลายเป็นมิตรกับเรานะคะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรากราบไหว้พระสามครั้งแนละตันจิตสมาธิสงบพร้อมเริ่มสวดกันได้เลยนะคะ กะระนียามตะภูสะเลนยะตางสตังปะทางอภิสะเมจจสสังโกอุชุจะสุหุจัสุวัจจะจะัศะมุทุอะนาติมานีสังตุสัตโกจะสุพระโลจะอัปปะกิจโจจะสัละหุกะอุติสันติ ลิโยจะนิอาโกจะอัปะคับโผกุเลสุอาณานุคิดโถนาจะคุณทางสามาจะเลกิจจิเยนะวินยูปะเลอุปะวะเถยุงสุขิโนโวาเคมิโนโหนตุสัเพสัตตาภะวันตุสุขิตตาเยเกจิปะนาภูตังทิ ตัสวาธารวาอนะวะ,ะ,ววะเสสาทีคาวาเยมหันตวามัชนิมาละสักกาอนุกกะทูราทัฏฐาวาเยจะอธทิฐาเยจะทูเลวะสันติอวิทูเลภูตาวะสัมภเวสีวาสัเพสัตาพะวันตุสุขิตันตา นะปะโลปะลังนิพุเพทะนาติมันเททะกัตทัจินางกันจิยาโลสัตนาปาตีคาสัญญานายะมัชชัสสะทุกขะมิเฉยะมาตายะถานิยังบุมตังอายุสาเอกะ บุญตะมนุลักเเเอวามปิสัมภูเตสุมานะสัมภะวะเยอป,ปาริมานางมังเมตันจกสัพโลกสัสม,มิงมานะสัมภะวะเยอป,ปาริมานาัง อุทางอาโทจักติลิยันจักอาส,สัามภาทางอาเวรังอาสะปันตังตินทัตจักรังนิสินโนวาสญาโนวายาวตัสสสะวิคาตะมินโถ ตินทัสจัรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคาตะมันโถเอตังสติงอาทินเถยะพัมมะเมจังวิหารังอิธามาหุทิทิจักอนุปคัมมาสิลาวาทัสเสน นี่นะสัมปนโนกาเมสุวิเดยะเขถังนาะหุชาตุขัมภะเสยังปุตเตเรนต,ติจบบทสวดมนต์นะคะแล้วก็กราบ3าครั้งอนุโมทนาบูสณาธุกับทุกท่านที่ฝากฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะบายกำลังใจจากทาม่า